สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
นี่คือลักษณะโดยธรรมชาติ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเผ่าพันธุ์มังกรระดับบนจึงสามารถปราบปรามเผ่าพันธุ์มังกรระดับล่างได้ เผ่าพันธุ์มังกรเป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับทฤษฎีทางสายเลือดมากที่สุด ความแข็งแกร่งของหวงเหล่าฉีและหวงเหยินหลง ไม่แข็งแกร่งอย่างแน่นอนในกลุ่มมังกร แต่ที่พวกเขาสามารถทรงพลังและสามารถเป็นเจ้าเมืองได้ นั่นเป็นเพราะพวกเขาเป็นมังกรระดับสูงที่สามารถแปลงร่างได้ ในเวลานี้ใบหน้าของหวงเหยินหลง ในระยะไกลดูไม่ค่อยดีนัก แน่นอนว่าเขาสามารถเห็นได้ว่าหลานเซียนหยูอยู่ที่นั่น เพราะเขามีคุณค่ากับอัศวินมังกรปีศาจแห่งความมืด แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ แต่ก็เป็นเรื่องดีสำหรับราชวงศ์ที่หลานเซียนหยูสามารถดำเนินการอย่างจริงจังได้ ในตอนแรก อัศวินมังกรหลัวหรานแสดงความคิดเห็นว่าอนาคตของหลานเซียนหยูนั้นไร้ขีดจำกัด และเธอมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นอัศวินมังกร แต่ทว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเธอเพิ่มความเร็วเกินไป เธอเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งหมายความว่าไม่มีโอกาสที่จะวิ่งไล่ตามจีบเธอได้อีกต่อไป สิ่งนี้ทำให้หวงเหยินหลงรู้สึกหดหู่เล็กน้อย ในขณะนี้มีเสียงแหลมดังมาจากข้างๆเขา ตระกูลของเจ้ามีต้นกำเนิดมาจากอะไร มันค่อนข้างทรงพลัง จางเหลียงรุ่ยเซียวเป็นคนพูดก่อนหน้านี้ชายคนนี้ถูกหลานเซียนโหยกระทำด้วยปีกมังกรทำให้เขาล้มลงไป เดิมทีเขาเต็มไปด้วยความโกรธ แต่แล้วเขาก็เห็นว่าหลานเซียนหยูอยู่ในระดับแรก และความโกรธของเขาก็หายไป ความแข็งแกร่งเป็นรากฐานของทุกสิ่ง เห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของเขาเหนือกว่าเขาอย่างน้อย ก็ในแง่ของความสามารถในการบิน ในเวลานั้นเขายังคงไม่มั่นใจเล็กน้อย แต่ในที่สุดเมื่อหลานเซียนหยูหลุดออกจากการล้อม พร้อมด้วยไปซิวเชียว และใช้เสียงคำรามของมังกรเพื่อปราบปรามผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ในระดับแรกโดยไม่มีการยับยั้งชั่งใจ และทำได้สำเร็จ จางเหลียงรุ่ยเซียวเข้าใจว่าคู่ต่อสู้ก็คงไม่ใช่ที่เราจะสามารถต่อกรได้ในระหว่างกระบวนการขึ้นสู่เสามังกร ไม่ใช่มังกรทุกตัวที่จะดำเนินการปราบปรามมังกรตัวอื่นและปล่อยให้ตัวเองบินขึ้นได้สูงขึ้นและเร็วขึ้น แต่โดยทั่วไปแล้วกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้พูดออกไปนั้นไม่สามารถแตะต้องได้ดังนั้น สิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้มากที่สุดคือใช้วิธีการเล็กๆน้อยๆ ท้ายที่สุดเขากลัวจะทำให้ครอบครัวอื่นขุ่นเคือง แต่หลานเซียนยูนั้นมาจากเมืองหงเหลิง ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาตระกูลมังกรระดับสูง แต่เขาไม่ลังเลเลยที่จะใช้การข่มขู่ที่หลากหลาย และได้แชมป์ในที่สุด มันช่างเย่อหยิ่งและครอบงำอะไรขนาดนี้ แต่ปัญหาคือเมื่อจางเหลียงรุ่ยเซียวบินขึ้นไป เขาพบว่ามังกรระดับสูงที่เคยถูกหลานเซียนหยูข่มขู่มาก่อน แม้ว่าพวกเขาจะหยิ่งผยองครอบงำและทรงพลังแค่ไหนก็ตาม มองไปที่หลานเซียนหยูโดยไม่ทำอะไรเลยนอกจากความชื่นชม แต่ไม่มีใครแสดงความอาฆาตพยาบาทต่อเขาเลย ในไม่ช้าจางเหลียงรุ่ยเซียวก็เข้าใจว่าทำไม เพราะมังกรหนุ่มผู้ทรงพลังเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผู้ชาย โดยไม่มีข้อยกเว้น และหลานนั้นก็คือมังกรตัวเมียที่สวยงามมาก เกิดอะไรขึ้นเมื่อมังกรตัวเมียคำราม มังกรตัวเมียที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้หายากเกินไปสำหรับพวกเขา หากมีคู่ครองเช่นนี้ได้ ก็เกือบจะแน่นอนว่าลูกหลานที่เกิดในอนาคตจะต้องแข็งแกร่ง ดังนั้น วิธีที่คนเหล่านี้มองหลาน และแม้แต่สายตาของเชียวเชียวจึงผิดปกติมาก แต่ก็ไม่เป็นอันตราย มันเป็นความรู้สึกที่ใกล้เข้ามา จางเหลียงรุ่ยเซียวก็คิดเรื่องนี้เหมือนกัน แต่เขาพบว่าลูกพี่ของเขาสีเทียนหลง ซึ่งปกติรู้แค่เรื่องการฝึกฝน และไม่เคยสนใจเรื่องอื่นๆ หันไปมองหลานด้วยรูปลักษณ์ที่แตกต่างออกไป และเขารู้ว่าเขาไม่มีโอกาสเลยอย่างแน่นอน แต่เขาก็ยังอยากรู้ นั่นเป็นเหตุผลที่เขามาที่หวงเหยินหลงเพื่อหาคำตอบ หวงเหยินหลงเหลือบมองเขาและพูดอย่างใจเย็นว่า ข้าไม่สามารถบอกเจ้าได้ถึงที่มาของเธอ สิ่งที่ข้าสามารถบอกเจ้าได้ก็คือ เธอได้รับการยอมรับจากอัศวินมังกรแห่งความมืด และเธอก็ได้รับการยกย่องจากอัศวินมังกรแห่งความมืด และเธอก็อาจจะกลายเป็นอัศวินมังกรในอนาคต การดำรงอยู่ของอัศวิน เธอได้เข้าร่วมครอบครัวของเราแล้ว ชิวเชียวเป็นพี่สาวของเธอและชิวเชียวก็เป็นน้องสาวของข้าด้วย ปากของจางเหลียงรุ่ยเซียวกระตุก ครอบครัวของเจ้าโชคดีมากจริงๆ หวงเหยินหลงตะคอกและไม่พูดอะไร เพราะเขาพบว่าแม้จะเป็นเพียงจางเหลียงรุ่ยเซียวเท่านั้นที่ถามตัวเอง แต่มังกรระดับสูงที่อยู่รอบๆต่างก็เงี่ยหูฟัง ไปเซียวเซียวมองย้อนกลับไปที่พวกเขาแม้ว่า ความกังวลในใจของเธอยังคงแข็งแกร่ง แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตลก คนเหล่านี้มีความคิดเกี่ยวกับเซียนหยูหรือไม่ ในความเป็นจริงถ้าหลานเซียนโหยไม่แต่งตัวแบบนี้ไปชิวๆก็จะกลายเป็นเป้าหมายและถูกไล่ล่าตามจีบอย่างแน่นอน ในแง่ของรูปร่างหน้าตา เธอไม่ได้แย่ไปกว่าหลานเซียนโหยที่แต่งตัวแบบนี้ แต่ปัญหาคือรูปร่างของหลานเซียนโหยนั้นเรียวและสูงกว่าและเขาก็แสดงความแข็งแกร่งอย่างมาก สำหรับทายาทของตระกูลที่มีอำนาจเหล่านี้ ในเผ่าพันธุ์มังกร ความแข็งแกร่งเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก ไม่ต้องพูดถึงว่าถึงแม้จะแข็งแกร่ง พวกเขาก็ยังมีรูปลักษณ์เช่นนี้ พวกเขาจะไม่ขยับได้ยังไง สักพักมังกรก็กระซิบและรออย่างเงียบๆ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ประตูแสงสีดำปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าอีกครั้ง อัศวินมังกรปีศาจแห่งความมืด หลัวยาหยวนก้าวไปข้างหน้า ทันทีที่เขากลับมาหลานเซียนโหยตื่นขึ้นและมาลืมตา และมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาไม่เพียงแต่มองไปที่อัศวินมังกรปีศาจแห่งความมืดเท่านั้น แต่เขายังรออยู่ว่าผู้นำของดาวเทียนหลงจะตามหลังอัศวินมังกรปีศาจแห่งความมืดหรือไม่ เพื่อความโล่งใจมีเพียงหลัวยาหยวนเท่านั้นที่กลับมา อัศวินมังกรปีศาจแห่งความมืดมองลงมาในเวลานี้ การทดสอบบินขึ้นมาบนแท่นมังกรก็จบลงแล้ว ใครที่บินขึ้นมาได้ก็บินขึ้นมา ส่วนพวกที่บินขึ้นมาไม่ได้ก็ลงไป การทดสอบเบื้องต้น การบินขึ้นมาบนแท่นมังกรได้จบลงไปแล้ว ผู้ชนะในการบินขึ้นมาที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะได้รับการลงทะเบียน และมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันมังกรพังงาดในปีนี้ การแข่งขันจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ หากหลานสามารถเอาชนะได้ในการแข่งขันมังกรพังงาด เขาจะเป็นผู้นำของรายการมังกรพังงาด ทันทีที่เขาพูดจบ มังกรปีศาจแห่งความมืดด้านล่างก็เงยหน้าขึ้น มองท้องฟ้าพร้อมกับคำราม กระพือปีกและทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า โดยแบกเอาอัศวินมังกรขึ้นไปด้วย อัศวินมังกรหลัวยาหยาน ยืนอยู่บนหัวมังกรมองลงมา ดวงตาของเขาจ้องมองไปที่ใบหน้าของหลานเซียนโหยและพูดอย่างเคร่งขรึมว่า การที่เจ้าจะเป็นผู้นำมังกรจริงๆได้นั้น ขึ้นอยู่กับผลงานของเจ้า ผู้นำก็ให้ความสนใจกับการแสดงของเจ้าเช่นกัน เอาละ ทำหน้าที่ให้ดีต่อไป ด้วยประโยคง่ายๆ อัศวินมังกรจึงกระพือปีกและบินหนีไป บนแท่นมังกรที่เพิ่มขึ้น พลังงานของมังกรก็ระเบิดออกมา ราวกับระเบิด มังกรทุกตัว ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์อย่างรวดเร็ว และนั่งลงตรงจุดนั้น ดูดซับพลังงานมังกร นี่คือผลประโยชน์สุดท้าย ที่เสามังกรจะมอบให้ หลานเซียนหยูก็โล่งใจเช่นกันในเวลานี้ เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับเขามาก่อน แต่สถานการณ์นี้ไม่เพียงพอที่จะให้ผู้มีพลังอำนาจระดับสูงสุดของดาวเทียนหลงมาตรวจสอบด้วยตนเอง แต่พวกเขาก็ยังอยากเห็นการแสดงของเขาในการแข่งขันมังกรผงาดครั้งต่อไป เขาจะสามารถเข้าสู่อาณาจักรมังกรเพื่อฝึกฝนได้หรือไม่ หากเขาชนะเลิศ อาณาจักรมังกรน่าจะเป็นโลกใบเล็กๆ หรืออาจเป็นมิติเล็กๆของสุสานเผ่าพันธุ์มังกร แม้ว่าอัศวินมังกรปีศาจแห่งความมืดหรัวยาหยวนจะไม่ได้พูดมากนัก แต่เขาก็ยังนำข้อมูลมามากมาย หากเขาสามารถชนะรางวัลที่หนึ่งในภายหลัง และเข้าสู่มิติเล็กๆนั้น เพื่อมองหาโอกาสเขาอาจจะต้องเผชิญหน้ากับผู้นำของดาวเทียนหลง นั่นจะเป็นเมื่อเป็นไปได้ที่จะได้รับการยอมรับ แต่ในขณะเดียวกันก็เข้าไปในโลกของมังกร และเข้าไปอย่างเปิดเผยเพื่อค้นหาโอกาส มันอาจเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาเช่นกัน เมื่อเข้าไปด้านในก็สามารถมองเห็นได้อย่างแท้จริงว่าเป็นโลกแบบไหนและไม่ต้องเผชิญกับการล้อมของผู้มีอำนาจนับไม่ถ้วน โอกาสนี้ไม่ควรพลาด เราควรทำอย่างไร เราต้องการจะเข้าไปหรือไม่ หลานเซียนหยูก็สับสนเล็กน้อยเช่นกัน แต่ทว่ามาเริ่มกันที่การแข่งขันมังกรผงาดกันก่อน จะเห็นได้จากกระบวนการขึ้นสู่เสามังกรครั้งก่อนว่ามีคนที่มีอำนาจมากมายในเผ่าพันธุ์มังกรระดับบน แม้ว่าในที่สุดเขาจะหลุดพ้นจากการถูกล้อม แต่ก็มีสาเหตุมาจากการปราบปรามพลังสายเลือดอย่างกระทันหัน และเสียงคำรามของมังกรทองที่ปะทุขึ้นอย่างกระทันหันในการแข่งขันแบบฝึกฝนอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองคนที่ดีกว่าเขา ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะพวกเขาและกลายเป็นผู้ชนะคนสุดท้าย อย่างน้อยอุปสรรคในปัจจุบันก็หมดไป ขณะนี้เขาอยู่ในใจกลางแท่นมังกรและดูดซับพลังมังกรในอากาศอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันเขาก็เริ่มพยายามอย่างเงียบๆที่จะฉีดรัศมีของเทพเจ้ามังกรของเขาเข้าไปในแท่นมังกรที่อยู่ด้านล่าง ดูว่าจะมีการตอบรับเป็นพิเศษจากแท่นมังกรหรือไม่ แต่สิ่งที่ทำให้เขาผิดหวังเล็กน้อยก็คือ ไม่มีปฏิกิริยาอื่นใดจากแท่นมังกร ยกเว้นพลังมังกรที่เพิ่มขึ้น ความเร็วในการดูดซับของเขานั้น เร็วกว่ามังกรระดับสูงตัวอื่นๆ เสี่ยวเปา ทำไมไม่มีการตอบสนอง หลานเซียนโหยถามสัตว์ไร้ราชสมบัติอีกครั้งในใจ สัตว์ไร้ราชสมบัติกล่าวว่าบางทีสายเลือดของท่านอาจจะไม่บริสุทธิ์ นั่นคือเหตุผลที่มันไม่ตอบสนอง ท้ายที่สุดแล้ว เสามังกรก็เป็นอาวุธสูงสุดของท่าน หากไม่มีสายเลือดที่บริสุทธิ์ที่สุดของท่าน มันก็ยากที่จะเปิดใช้งาน แต่ท่านไม่ต้องกังวล ถ้าท่านทะลุผ่านอาณาจักรนั้น มันจะแตกต่างออกไป เมื่อท่านทะลุทะลวงผ่านระดับอาณาจักรนั้น รัศมีสายเลือดจะระเหิดอย่างน้อย ในขณะนั้นมันควรเป็นไปได้ที่ท่านจะกระตุ้นมัน และรับคำติชมจากมันได้ หลานเซียนหยูยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า ถ้าเป็นไปได้คงจะยากสำหรับข้าที่จะเลือกสถานที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่สำหรับทะลุทะลวง เพราะเมื่อไม่มีข้อเสนอแนะการพัฒนาของข้าอาจจะล้มเหลว เจ้าก็รู้ว่าความล้มเหลวหมายถึงอะไร ตกลง ท่านยังคงต้องเรียนรู้เพิ่มเติมสะสมให้มากขึ้นอย่างน้อย ก็ปล่อยให้การหลอมรวมครั้งแรกของทั้งสองสายเลือดเสร็จสิ้น ก่อนจะพิจารณาการทะลุทะลวง ด้วยวิธีนี้ แม้ว่าการทะลุทะลวงจะล้มเหลว ก็จะไม่เกิดฟันเฟืองที่รุนแรงเกินไป เดิมทีการหลอมรวมครั้งแรกทำได้เพียง แล้วเสร็จในเวลาที่ทะลุทะลวงดังนั้น มันจะเป็นอันตรายมาก แต่ตอนนี้วิธีการฝึกฝนแบ่งเบาบรรเทาร่างกายด้วยพลังมังกรนั้นดีจริงๆ ความเร็วในการหลอมรวมของท่านนั้นเร็วมาก ตราบใดที่ท่านสามารถฝึกฝนต่อไปเช่นนี้ ท่านจะสามารถหลอมรวมก่อน แล้วทะลุทะลวง สิ่งนั้นจะปลอดภัยกว่ามาก เมื่อทะลุทะลวงต่อไป ในระดับนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องความขัดแย้งระหว่างสองสายเลือด และการฝึกฝนสายเลือดเทพเจ้ามังกร จะมีเพียงผู้เดียวจากนั้น ก็เป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่ท่าน จะได้รับตำแหน่งเทพเจ้ามังกรกลับคืนมา นี่คือความรุ่งอรุณแห่งความหวัง สถานที่แห่งนี้เหมาะกับการฝึกฝนของท่านจริงๆ เมื่อรู้สึกถึงความตื่นเต้นด้วยเสียงของสัตว์ร้ายราชสมบัติหัวใจของหลานเซียนหยูก็สงบลง ใช่แล้วดาวเทียนหลงเหมาะสำหรับการฝึกฝนของเขามาก แต่ก็อันตรายอย่างยิ่งเช่นกัน หากเขาประมาทเลินเล่อเล็กน้อย เขาอาจสูญเสียทุกสิ่ง สิ่งนี้การแข่งขันมังกรผงาดนี้ถือเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ เป็นไปได้ว่าหากในที่สุดเขาบรรลุผลที่ดี ผู้บริหารระดับสูงของดาวเทียนหลง จะต้องให้ความสนใจเขาอย่างแน่นอนแน่นอนว่าการได้รับความสนใจจากเขาย่อมหมายถึงทรัพยากรที่มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน การเป็นคนที่โดดเด่นอาจจะเพิ่มโอกาสถูกเปิดเผย เขาต้องระดมสมองเพื่อรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ขณะเดียวกัน เขาไม่สามารถทำอะไรได้มากเกินไปไม่เช่นนั้น เขาอาจจะเดือดร้อนถ้าเขาถูกเปิดเผย การล่ามังกรก็จะต้องลดจำนวนลง ตอนนี้เราทำได้ทีละก้าวอย่างระมัดระวัง เขาอยู่ที่นี่นานเท่าใดโอกาสจะถูกค้นพบก็น้อยลงเท่านั้น และตัวตนของเขาก็จะปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆ ฐานะของเขาจะมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเชื่อว่าเนื่องจากสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์มังกรจะส่งคนไปที่เมืองหงเหลิงเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ของเขาอย่างแน่นอน นี่คือผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตอนนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าราชวงศ์จะทำอะไรได้บ้าง ผลจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ถูกเปิดเผยว่าเขาเคยพบกับอัศวินมังกรแห่งความมืดลั่วหลานมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยมีอัศวินมังกรเป็นปราการอันตรายจะเกิดขึ้นค่อนข้างน้อย ก่อนหน้านี้ อัศวินมังกรปีศาจแห่งความมืดรัวยาหยวน รู้สึกประหลาดใจมาก เหตุผลที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นเพราะเขาเป็นรัศมีของเทพเจ้ามังกร และเขาต้องรู้สึกถึงรัศมีของเทพเจ้ามังกร ในโลกมังกรนั้นหรือได้เห็นภาพลวงตาคล้ายกับสิ่งที่เขาเห็น หมายความว่า ต้องมีเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้ามังกร ในอาณาจักรมังกร น่าตื่นเต้นมาก ข้าอยากจะไปที่อาณาจักรมังกรเร็วๆ ตอนนี้ข้ายังไม่สามารถที่จะไปที่นั่น เพราะข้ายังอ่อนแอเกินกว่าที่จะต่อสู้เพื่อโอกาสที่จะไป หากข้าเป็นสุดยอดมหาอำนาจระดับเทพ จะมีความกังวลมากมายได้อย่างไร เขารู้สึกถึงพลังงานมังกรที่เพิ่มขึ้นภายใต้ร่างกายของเขา บนแท่นเสามังกร นี่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอดของเทพเจ้ามังกร และมันจะกลายเป็นอาวุธระดับสุดยอดของเขาอย่างแน่นอนในอนาคต แท่นเสามังกรพลังงานมังกรของโลกถูกกลุ่มมังกรดูดซับและค่อยๆอ่อนลง ในช่วงเวลานี้เสียงคำรามของมังกรที่ตื่นเต้นก็ปรากฏขึ้นหลายครั้ง มันเป็นเสียงร้องของสิ่งมีชีวิตมังกร หลังจากที่พวกมันบุกทะลุทะลวงหรือพัฒนา มีมังกรระดับล่างน้อยมากที่สามารถบินไปยังแท่นมังกรมาเป็นเรื่องของการสะสมและความสามารถบางอย่าง บวกกับโชคลาภจำนวนหนึ่ง แต่การสามารถมาที่นี่ได้ก็หมายความว่าโอกาสกำลังมาถึง เผ่ามังกรระดับล่างมีแนวโน้มที่จะได้รับการเลื่อนขึ้น เป็นเผ่าพันธุ์มังกรระดับกลาง แต่ทว่ามันยากยิ่งกว่าสำหรับมังกรระดับกลาง ที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นมังกรระดับสูง เช่นเดียวกับมังกรระดับสูงที่จะกลายร่างเป็นผู้ใหญ่ได้ยากยิ่งขึ้น สายเลือดแบ่งเป็นระดับชั้นแล้วชั้นเล่า และยิ่งเราไปสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น หนึ่งชั่วโมงต่อมา พลังมังกรก็หายไป และรูปแบบเวทมนต์ทั้งหมดบนแท่นมังกรทั้งหมดก็หายไป กลายเป็นการดำรงอยู่เหมือนแท่นหิน หลานเซียนหยูลืมตาขึ้น และกระดูกในร่างกายของเขาก็แตกและแกนมังกรในหน้าอกของเขาก็เต็มอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่แกนมังกรที่ขยายใหญ่ขึ้นในอกของเขา แต่เป็นแกนมังกรในจิตวิญญาณในทะเลจิตวิญญาณของเขา แกนมังกรนี้กลายเป็นเจ็ดสีโดยสมบูรณ์ ในเวลาเดียวกันมีหมอกควันสีทองจางๆอยู่รอบๆ แกนมังกรเจ็ดสี แกนมังกรจิตวิญญาณดูเหมือนจะมีความรู้สึกบางอย่าง แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าพลังจิตของเขาดีขึ้นมากเพียงใดในครั้งนี้ แต่หลานเซียนหยูก็มั่นใจว่าช่วงเวลาที่เทพเจ้ามังกรมองย้อนกลับไปนั้น ส่งผลกระทบอย่างมากต่อจิตวิญญาณของเขา และนำความทรงจำที่วุ่นวายมากมายมาให้เขา ความทรงจำเหล่านี้หายไปในภายหลังแต่รัศมีของเขาเองจากจิตวิญญาณสู่ร่างกาย ทุกคนรู้สึกเหมือนได้ว่าเขาได้ต้านทานพลังของเทพเจ้ามังกรแล้ว จึงดูดซับพลังมังกรนี้เข้าสู่ร่างกายของเขาเอง และการเปลี่ยนแปลงของพลังจิตของเขานั้นยิ่งใหญ่ที่สุด ชัดเจน หลานเซียนหยูยืนขึ้น และเดินไปทางไปชิวเชียวที่ฝึกฝนเสร็จแล้วเช่นกัน พวกเขาสบตากัน แม้ว่าจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น และพวกเขาก็สามารถเห็นหน้ากันได้ตลอดเวลา แต่พวกเขายังคงรู้สึกราวกับว่า พวกเขาอยู่ในอีกโลกหนึ่ง หลานเซียนหยูได้เริ่มที่จะจับมือของไปชิวเชียว ไปชิวเชียวมองมาที่เขา ดวงตาของเธอเปลี่ยนไปและเธอก็ไม่รู้สึกอะไรเลย จะให้ข้าพูดอะไร ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้น หลาน เจ้าเป็นอะไรไหม หวังเหยินหลง เดินเข้ามาอย่างรวดเร็วและถามด้วยความกังวล หลานเซียนหยูส่ายหัวและพูดว่า ข้ารู้สึกเหนื่อยล้านิดหน่อย เรากลับกันเถอะ ตกลงตกลง เรากลับกันเถอะ หวังเหยินหลงก็รู้สึกกระตุ้นเล็กน้อยในวันนี้ และทัศนคติของเขาก็ให้ความเคารพเล็กน้อย แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่เขาไม่สามารถเผชิญหน้ากับหลานด้วยทัศนคติที่เท่าเทียมกันได้อีกต่อไป ภายใต้การจ้องมองของเผ่าพันธุ์มังกรระดับสูงอื่นๆ หลานเซียนหยูไปชิวๆและหวังเหยินหลงยืดร่างกายของพวกเขาแต่แต่ละคนแปลงร่างเป็นรูปร่างมังกรบินออกมาจากแท่นมังกรที่เพิ่มขึ้นและดำดิ่งลงด้านล่างไปชิวๆไม่พูดจนกว่าเธอจะกลับไปที่บ้านของเธอ หวังเหยินหลงถอยกลับมาอย่างรู้เท่าทัน การแข่งขันจะเริ่มในวันพรุ่งนี้และจะมีผู้รับผิดชอบในการจับฉลากครั้งต่อๆไป โดยจะต้องนำแผ่นทะเบียนเข้าร่วมเท่านั้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ